ครับ สวัสดีครับ นักเรียนที่เคารพรักทุกท่านทุกคน ก็วันนี้ครูก็ จะ พาไป ตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ เรียนในวิชาประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยทั้งหมด สี่ สมัยด้วยกันนะครับ แล้วก็ เราก็จะไปดูกันนะครับว่าไปที่สถานที่ใดบ้าง แล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันเลย ครับวันนี้นะครับตอนนี้เราก็มาเติมน้ำมันก่อนนะครับอ่าเรือก็เสบียงของเรือก็คือน้ำมันนั่นเองขาดไม่ได้นะครับตอนนี้ก็คือปั๊มน้ำมันแล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวครูเอ็มนะครับที่พามาในวันนี้นะครับ แล้วก็ อ่าวสิทธิ์กรมการดนตรีนะครับที่มาถ่ายทำให้วันนี้ก็เต็มไปด้วยทั้งความรู้นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่คลองอ้อมนนทบุรีเนาะเดี๋ยวกล้องไปทางนี้นะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเนาะแล้วจะไปรับความรู้ต่อครับโอเคครับ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กลางคลองอ้อมนนทบุรีนะครับคลองถ้าไปทางด้านนู้นนะครับทางเบอร์ปูทางนู้นก็เราก็จะออกไปน้ำเจ้าพระยาแล้วถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นไปออกคลองบางกอกน้อยนะครับศิริราชก็วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยกันนะครับ ก็พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะอ่าโอเคครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดบางอ้อยช้างนะครับตำบลบางสีทองนะครับอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับด้านหลังก็จะเป็นวัดที่สวยงามนะครับ ก็มาพูดถึงประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยเรานะครับ เกี่ยวกับด้านดนตรีของเรา ถ้าเราสังเกตว่านะครับเป็นสมัยของพ่อขุนรามนะครับ ที่ประดิษฐ์ลายสีไทยแล้วก็มีจารึกในหลักศิลาจารึกนะครับ ก็จะปรากฏคำอยู่สี่คำนะครับ ที่นักเรียนจะต้องจำไว้ให้ดีนะครับ คือเสียงพาทย์เสียงพิณเสียงเลื่อนเสียงขับสี่คำนี้ต้องจำให้ได้นะครับ เป็นคำที่ปรากฏในหลักศิลานะครับอ่าของในสมัยสุโขทัยนะครับ ว่ามีการร้องเล่นระบำดนตรีนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ คือเสียงพาทย์เสียงพิณเสียงเลื่อนเสียงขับ แล้วก็มีเครื่องดนตรีที่ปรากฏอีกมากมายนะครับในศิลาจารึกครูก็จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่น อ่าซอพุงตอนะครับซอพุงตอก็คือซอที่ปรากฏอยู่ในสมัยสุโขทัยนะครับ ก็คือลักษณะคล้ายๆอ่าซอสามสายนะครับเรียกว่าซอพุงตอนะครับ แล้วก็มีเครื่องดนตรีอีกมากมายนะครับที่เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูในเรื่องของของวงดนตรีบ้างวงดนตรีมีอะไรบ้างครับ วงดนตรีที่มีผู้เล่นน้อยที่สุดเราเรียกว่าวงบรรเลงพิณนะครับ ก็คือมีคนที่บรรเลงพิณแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็คนที่บรรเลงพิณก็ต้องขับร้องไปด้วยนะครับ ซึ่งเป็นวงโบราณมากนะครับ ผู้เล่นมากขึ้นมาหน่อยสามคนนะครับ ที่เรารู้จักกันในวงขับไม้นั่นเองนะครับ มีผู้เล่นสามคนสามคนที่ทำอะไรบ้างมีสีซอสามสายนะครับ แล้วก็มีไกวบันดอกหนึ่งคน แล้วก็เป็นคนร้องแล้วก็คนตีกับพวงนะครับ เป็นคนเดียวกันนะครับ ก็คือสามสามคนนะครับ เป็นวงขับไม้ แล้วก็มีวงปี่พาทย์อีกสองวงที่นักเรียนต้องรู้จักในสมัยสุโขทัยก็คือวงปี่พาทย์เครื่องห้านะครับ วงปี่พาทย์เครื่องห้าก็แบ่งเป็นเป็นเป็นสองชนิดนะครับ มีชนิดหนักกับชนิดเบาชนิดเบาคือวงปี่พาทย์ที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ ก็เรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าชนิดเบา หรือเรียกว่าวงปี่พาทย์ ชาตรีนะครับ ใช้ประกอบละครชาตรีนะครับ ในสมัยโบราณนั่นเอง อีกวงหนึ่งก็เรียกว่าวงปี่พาทย์ชนิดหนักนะครับหรือวงปี่พาทย์ครึ่งห้าในสมัยสุโขทัยก็จะมีเครื่องที่บรรเลงทำนองได้นะครับมีเมโลดี้ก็มีสองชิ้นนะครับมีปี่ในหนึ่งเลากับฆ้องวงใหญ่หนึ่งวงนะครับแล้วก็มีฉิ่งตะโพนกองทัดแค่ใบเดียวนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของวงดนตรีในสมัยสุโขทัยและยังไม่พอเกิดการผสมวงครับนำวงบรรเลงพิณมารวมกันกับวงขับไม้ทำให้เกิดเป็นวงมโหรีทั้งสี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้อะไรอีกเพิ่มเติมนะครับที่ขึ้นในอ่าเกิดในสมัยสุโขทัยนะครับอ่ะเราตามมาเลยครับ ครับเราก็ยังอยู่ในประวัติศาสตร์สมัยสุโขทัยอยู่อุ้ยน้ำยังใสไหลเย็นนะครับวันนี้ไร้โควิดนะครับก็เมื่อกี้นี้เราก็กล่าวไปถึงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็เรื่องวงที่เกิดในสมัยสุโขทัยนะครับก็อีกหนึ่งเรื่องที่ยังไม่หมดก็คือบทเพลงที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยนะครับถ้าเราเอาฟังดูให้ดีเนี่ย ถ้าเราฟังไม่ดีเราก็จะไม่เห็นนะครับแต่แต่ถ้าเราฟังดีเราก็จะเห็นไหมเออเออเห็นเห็นหรือเปล่า <laughs> นะครับแปลวแปลนะอ่าก็จะเราจะเห็นได้ว่าในสมัยสุโขทัยนะครับก็จะปรากฏเพลงอยู่อย่างหนึ่งที่เล่นกันแพร่หลายในสมัยสุโขทัยหรือเรียกว่าเพลงเทพทองครับเพลงเทพทองก็คือเพลงที่น้ำไหลลงอย่างนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับชื่อเพลงนะครับเพลงเทพทองก็คือเพลงที่นิยมเล่นกันในสมัยสุโขทัยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เพลงสุโขทัยนั่นเองนะครับถ้านักนักเรียนไม่รู้จักทำนองก็นึกถึงตอนที่เราถวายราชสดุดีรัชกาลที่หกนะครับข้าลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพนะครับในการเล่นนะครับในสมัยสุโขทัยเนี่ยเขาก็จะเล่นนิยมเพลงนี้เยอะนะครับอย่างเช่นทำนองเช่น ฮ่าให้อยากเป็นกบฮ่าให้ว่ายน้ำตามสบายอยากเป็นกระต่ายโลดเต้นเล่นแสงจันทร์นี่แหละครับเรียกว่าทำนองเพลงเทพทองหรือ ทำนองเพลงสุโขทัยนะครับ ที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายในสมัยสุโขทัยเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ดนตรีไทยในสมัยอยุธยากันต่อครับไปด้านหน้านะครับตอนนี้ก็ เป็นเราอยู่ในในคลองอ้อมนนทบุรีนะครับทางนู้นก็จะไปออก ทางศิริราชบางกอกน้อยนะครับทางนี้ก็จะไปออกแม่น้ำเจ้าพระยาออกตรงบริเวณสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับเดี๋ยวเราก็จะล่องเรือไปเรื่อยๆนะครับ ว่าผ่านตรงไหนไปบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อครับ ครับผม เรายังอยู่สุโขทัยใช่ไหมเดี๋ยวเราก็มาสรุปกันหน่อยว่าทำไงจะจำได้สมัยสุโขทัยนักเรียนจำแค่นี้นะครับพิณตอไม้ ทองหนักเบานะต้องตามนี้พิณตอไม้ทองหนักเบาอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะว่าพิณตอไม้ทองหนักเบาคืออะไรพิณนะครับก็คือวงบรรเลงพิณนั่นเองนะครับวงบรรเลงพิณนะครับที่เกิดขึ้นในสมัยสุโขทัยพิณตอตอคืออะไรครับตอก็คือซอพุงตอนะครับที่ปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกนั่นเองนะครับนะฮะพิณตอไม้ไม้คืออะไรครับไม้มาจากคำว่าวงขับไม้นะครับที่มีผู้เล่นเพียงสามคนนะครับพิณตอไม้ ทองทองคืออะไรครับ ทองคือเพลงเทพทองนะครับ เพลงเทพทองที่ปรากฏอยู่ในสมัยสุโขทัยที่นิยมเล่นกันเยอะนะครับ ทองทองหนักเบา หนักเบาคืออะไรครับ หนักเบาก็คือชื่อเรียกของวงปี่พาทย์เครื่องห้าชนิดหนักและชนิดเบานะครับ ก็คือนั่นเองนะครับ พิณตอไม้ทองหนักเบานะครับ ก็จะจำในสมัยสุโขทัยได้นะครับพาดพิณเลื่อนขับสี่คำสี่ครับพาดพิณเลื่อนขับก็คือเสียงพาดเสียงพิณเสียงเลื่อนเสียงขับโอเคไหมจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำข้อสอบไฟนอลได้ทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อสมัยอยุธยากันต่อนะไปสมัยอยุธยาต่อ ครับตอนนี้เราก็มาที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็คือศาลเจ้าแม่ทับทิมทอง โหที่เราได้ยินตอนนี้คืออะไรเอ่ยอ่ะใครตอบได้นะครับ เสียงดังเน่งนะครับ เป็นการบ่งบอกว่าตอนนี้ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ยกที่หนึ่งนะครับตอนนี้พระตีระฆังนะครับ อันนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดบางไกรนอกเนาะเราก็จะมากล่าวถึงประวัติสมัยอยุธยาเกี่ยวกับดนตรีไทยนะครับ จากตรงไหนเอ่ยเอายุคที่รุ่งเรืองที่สุดในสมัยอยุธยาก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะครับทำไมถึงบอกว่าอย่างนี้ในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเนี่ย นะครับ เกิดกฎมนเทียนบานขึ้นนะครับกฎมนเทียนบานก็คือข้อห้ามนั่นเองในการจำกัดในการเล่นเครื่องดนตรี ก็ทรงมีกฎมนเทียนบานห้ามนักดนตรีในสมัยอยุธยาเล่นเสียงดนตรีที่เข้าไปในเขตพระราชฐานห้ามจนกระทั่งร้องเพลงเรือเพลงแซวตีทับปีกระจับปีสีซอเป่าขลุ่ยตีตะเข้เข้าไปในเขตพระราชฐาน แสดงว่าประชาชนในสมัยนั้นนะครับ ชาวบ้านเนี่ยประกอบแต่อาชีพนักดนตรีจนเสียงเนี่ยเข้าไปรบกวนในเขตพระราชฐานนะครับ ก็เลยจึงออกกฎมนเทียนบานนะห้ามเล่นเพลงเรือเนี่ยเพลงเรือก็อยู่ในเรือนะครับเหมือนตอนนี้เราอยู่ในเรือนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเพลงเรือนะตอนนี้เราอยู่หน้าอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะมีกฎมนเทียนบานที่เกิดขึ้น นอกจากกฎมนเทียนบานยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวมีอย่างอื่นอีกนะครับ มีอย่างอื่นอีกอ่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูสถานที่อื่นเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับไปเราไปกัน
โอ้ โอ้
อ้าว อ้าว อ้าวถึงแล้วเหรออ๋อเมื่อกี้งีบไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดบางหลวงตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ที่สถานที่ที่เรามา เราก็จะมาว่าต่อนะครับ ในประวัติศาสตร์ดนตรีไทยในสมัยอยุธยาของเรานะครับ อ่า ตอนนี้มีเรือลำใหญ่มาด้วยนะครับ นะก็ ในสมัยอยุธยาของเราที่เรากล่าวถึงเมื่อกี้นี้เรากล่าวถึงกฎมนเทียนบานนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นอีกก็คือระนาดนะครับระนาดถูกนำมาบรรเลงในวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักนะครับ เดิมทีที่มีในสมัยสุโขทัยเพิ่มระนาดมาในสมัยอยุธยานะครับ ยังไม่พอเท่านั้นนะครับ ก็ยังเกิดเพลงหลายๆเพลงที่บรรเล ติดต่อกันนะครับ หรือเราเรียกว่าเพลงตับนั่นเองนะครับ เกิดเพลงตับขึ้นในสมัยอยุธยา เพลงตับที่นิยมเล่นกันมากนะครับ ในสมัยอยุธยา หรือเราเรียกว่า ตับนางนาคหรือตับมโหรีนะครับ ในโบราณกาลเรานิยมนำเพลงแรกขึ้นมาเป็นชื่อเรียกนะครับ หรือเรียกว่าตับนางนาคหรือตับมโหรีนั่นเอง มีด้วยกันอยู่ห้าเพลงนะครับ ตับมโหรีห้าเพลงมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ มีอยู่ห้าเพลงนะครับ เพลงที่หนึ่งชื่อว่านางนาคนะครับ เพลงที่สองชื่อว่าเพลงพัชชา เพลงที่สามชื่อว่าเพลงลีลากระทุ่ม เพลงที่สี่นะครับ เพลงโลหรือเรียกว่าประพาสเปตา เพลงที่ห้าก็คือกาวลำมอนนั่นเองนะครับ น่าจะมีอยู่ห้าเพลงนะครับ ที่นิยมเล่นกันในสมัยอยุธยานะครับหรือเรียกว่าเพลงตับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยานะครับ ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองเช่นกันนะครับทำให้วงดนตรีเนี่ยได้วิวัฒนาการมาอีกหลายวงนะครับ อย่างเช่น วงมโหรีนะครับ พัฒนามาเป็นเครื่องสี่เครื่องหก ก็โดยเฉพาะวงมโหรีเครื่องหกนะครับ เราก็เพิ่มขลุ่ยเพียงอเข้ามานะครับ เพิ่มลำมนาเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มฉิ่งเพิ่มเครื่องดนตรีที่สำคัญสำคัญเข้ามานะครับ ก็เกิดขึ้นในสมัยอยุธยาอีกหลายวงนะครับ ถ้าเราจะสรุปสรุปแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในสมัยอยุธยาจำสั้นๆก็จะมีอ่าโห ระนาดตับบานนะครับโหระนาดตับบานโหคืออะไรครับโหคือมโหรีนะครับมโหรีพัฒนาเป็นมโหรีเครื่องหก นะครับ ระนาดตับบานระนาดคืออะไรครับ เกิดระนาดเอกขึ้น ในสมัยอยุธยานำเอาระนาดเนี่ยเข้ามาบรรเลงในวงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนักนะครับ ตับบานคืออะไรครับ ตับก็คือตับมโหรีนั่นเองนะครับ มีด้วยกันอยู่ห้าเพลงที่ครูได้พูดไปนะครับ สุดท้ายก็คือบานบานคืออะไรครับ บานในที่นี้ไม่ใช่ว่าบานนอนหนูนะเป็นบานลอลิงบอบอใบไม้สระอาบานลอลิงเขาเรียกว่ากฎมนเทียนบานนะครับ ที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยานะครับ ก็ในสมัยอยุธยาก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เหลือสมัยรัตนโกสินทร์ส่วนสมัยธนบุรีเนี่ยนะครับ ก็จากสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะครับ กรุงศรีอยุธยาเสียเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็ทำให้การดนตรีไทยเราซบเซาลงนะครับ จน สมเด็จพระเจ้าตากสินกู้กรุงคืนได้นะครับ สถาปนากรุงชื่อว่ากรุงธนบุรีนะครับ ก็ระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้า ปีในการทนุบำรุงบ้านเมืองนะครับ ก็จะสนใจในเรื่องของ พระพุทธศาสนาครับ วัดวังก็เลยได้ได้มากนะครับ เขาเลยจะบอกว่าเมืองเมืองหลวงนะครับ วัดวังก็จะงามมากนะครับ ตอนนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากนะมีบรรยายไปด้วยมีเรือวิ่งไปด้วยนะครับ แต่ดูข้างหลังนะด้วยนะเดี๋ยวเรือวิ่งชนด้านหลังนะเดี๋ยวเราก็ ในสมัยกรุงธนบุรีเราก็ระยะเวลาเพียงแค่ สิบห้า ปีนะครับ วงดนตรีไทยเราก็ยังคงรูปแบบสมัยอยุธยาไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันในสมัยรัตนโกสินทร์มาดูครับว่าในสมัยรัตนโกสินทร์มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยครับ วันนี้เราจะพายไปเนาะ ไม้พายเราอยู่ไหน อ่าเอาเอาไม้พายมาหน่อยอ่า <coughs> เดี๋ยววันนี้เราเราจะพายเรือไปนะครับพายเรือไปเล่นเล่นเป็นเพลงเรือด้วย อายเออเออเออเอยเชียบ เชียบอะไรเนี่ยเรียกว่าสมัยเพลงเรือนะครับในสมัยอยุธยานะอ่ะเดี๋ยวเราก็วันนี้เรามาที่วัดบางหลวงนะครับบรรยากาศของวัด ก็สวยงามนะครับแล้วต่อไปเราก็จะไปดูสมัยรัตนโกสินทร์นะครับนะอ่ะไปกันเลย ตอนนี้เราก็พายเรือมาถึงแล้วนะครับ ที่วัดโบสถ์อยู่ที่อำเภอบางใหญ่นะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับเมื่อกี้นี้เราจบอยู่ในสมัยอยุธยานะครับแล้วก็สมัยกรุงธนบุรีตอนนี้เราก็จะมาอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับสมัยรัตนโกสินทร์ก็จะเนื้อหาเยอะนิดนึงนะครับถ้าพูดถึงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองผู้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีขึ้นนะครับในสมัย รัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งนะครับในเรื่องของดนตรีไทยเราก็จะมีการวิวัฒนาการนะครับ ถ้าจะเห็นได้เด่นชัดก็คือเราเพิ่มกองทัดมาอีกหนึ่งใบนะครับเดิมทีกองทัดเนี่ยมีแค่ใบเดียวนะครับในสมัยสุโขทัยแล้วก็มาถึงอยุธยาต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งเราก็เพิ่มกองทัดมาอีกหนึ่งใบนะครับทำให้กองทัดมีเสียงสูงและเสียงต่ำขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเด่นๆก็มีอยู่เท่านี้นะครับต่อมารัชกาลที่สองถือว่าเป็นยุคทองของดนตรีไทยมากนะครับในยุคทองของดนตรีไทยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับท่านเกิดจาก สถานที่ท่านเนี่ยท่านเกิดจากแหล่งดนตรีนะครับหรือเรียกว่าอัมพวาที่สมุทรสงครามเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็จะมีความสามารถแล้วก็ ชอบทรงดนตรีไทยนะครับโดยเฉพาะ เครื่องดนตรีประจำพระองค์นะครับหรือเรียกว่า เป็นซอสามสายมีฉายาชื่อว่าซอสายฟ้าฟาดนี่นะครับถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่สำคัญนะครับประจำรัชกาลที่สองแล้วก็ทรงมีพระปรีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์บทเพลงนะครับมีอยู่วันหนึ่งพระองค์ทรงพระสุบินนิมิตนะครับถึงบทเพลงหนึ่งเพลงนะครับพอทรงบรรทมตื่นมาตอนเช้าเรียกนักดนตรีนะครับเข้าเฝ้าในในวังนะครับแล้วก็เล่าความความฝันที่พระองค์ทรงพระสุบินนิมิตให้ฟังนะครับก็นักดนตรีก็ช่วยกันเรียงร้อยบทเพลงออกมาอย่างไพเราะเพราะพริ้งแล้วก็พากันตั้งชื่อได้หลายอย่างมากนะครับจนมาสมบูรณ์เป็นชื่อเพลงว่าเพลงบุหลันลอยเลื่อนนั่นเองนะครับเพลงพระราชนิพนธ์รัชกาลที่สองนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับมีข้อความว่า เมื่อครั้งนรินทร์แผ่นดินรักเสภาขับหามีปีพาทไม่เมื่อถึงพระองค์ผู้ทรงชัยก็เกิดคนดีในสมัยอยุธยานะครับ เดิมทีการขับเสภาในสมัยก่อนเป็นการขับอย่างเดียวนะครับพอมาในสมัยรัชกาลที่สองมีการนำวงปีพาทนะครับมาร่วมประกอบกับการขับเสภาจนทำให้เกิดเป็นวงปีพาทเสภาเกิดขึ้นนะครับในสมัยอยุธยานั่นเองนะครับลักษณะสำคัญของปีพาท เสภาก็คือกองสองหน้านั่นเองนะครับลักษณะคล้ายเปิงมังของพม่า นะครับเอามาตีประกอบปี่พาทย์เสภาก็รูปแบบเหมือนวงปี่พาทย์โดยทั่วไปนะครับคือวงปี่พาทย์เสภาในรัชกาลที่สองนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตว่าในสมัยรัชกาลที่สองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของดนตรีเยอะมากนะครับก็จะเป็นเช่นนี้นะครับต่อมาในรัชกาลที่สามนะครับพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่สามนะครับก็มีวัฒนาการเกิดวงปี่พาทย์เครื่องคู่เกิดขึ้นนะครับเครื่องดนตรีที่สามารถบรรเลงเป็นทำนองเพลงได้จับคู่กันสามคู่ด้วยกันนะครับหนึ่งคืออะไรครับ ปี่ในนะครับก็เอาปี่นอกมามาคู่กันนะครับระนาดเอกก็คิดประดิษฐ์ระนาดทุ้มคู่กันนะครับของวงใหญ่ก็คู่กับของวงเล็กเท่านั้นเองครับฉิ่งตะโพนกองทัดอะไรก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นสมัยรัชกาลที่สามต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับสมัยรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระองค์ท่านก็ทรงมีคุณูปการต่อประเทศชาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีไทยของเรานะครับในสมัยของพระองค์ท่านก็เกิดวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่เกิดขึ้นนะครับก็คือนำรูปแบบมาจากวงปี่พาทย์เครื่องคู่แต่คิดประดิษฐ์ระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กนะครับระนาดเอกเหล็กกับระนาดทุ้มเหล็กขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ก็ทำให้เกิดเป็นวง ปี่พาทย์เครื่องใหญ่เกิดขึ้นนะครับต่อมา ลูกของพระองค์ท่านนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่รัชกาลที่ห้าก็เกิดวงปี่พาทย์ที่สำคัญเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าหรือเรียกว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นั่นเองนะครับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ชื่อเนี่ยโบราณดึกดำบรรพ์มากนะครับก็ในรัชกาลที่ห้าเกิดวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ใช้ประกอบละครดึกดำบรรพ์นั่นเองนะครับละครดึกดำบรรพ์ถือว่าเป็นละครที่ปรับปรุงนะครับแล้วก็ประยุกต์ ให้เป็นของไทยเรานะครับกับของแบบของตะวันตก นำแบบอย่างของละครโอเปร่านั่นเองนะครับละครโอเปร่าเนี่ยเป็นละครที่ตัวผู้แสดงเนี่ยเขาร้องเองรำเองนะครับก็เกิดแนวคิดนะครับโดยคนที่ ที่สำคัญที่สุดบุคคลสำคัญที่สุดนะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับ ก็ นำวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นี่นะครับผสมวงให้เกิดวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ก็คือว่าตัดเครื่องดนตรีที่มีเสียงดังออกนะครับก็จะเป็นวงผสมเครื่องดนตรีหลายๆอย่างนะครับที่เป็นหลักๆเลยที่สมควรที่จะรู้จักในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ก็คือฆ้องหุ่ยเจ็ดแปดเจ็ดเสียงเป็นฆ้องที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะครับลักษณะการตีเนี่ยก็จะตีตามเสียงตกของเพลงตอนนี้ต้องพูดแข่งกับเสียงเรือนะครับเสียงเรือมา อ่าตีเวลาเราตีเนี่ยก็จะตีลูกตกของเสียงเพลงอย่างเช่น เล่นเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฆ้องหุ่ยเนี่ยก็จะบรรเลงเสียงลูกตกนะครับ ที่ยังไม่พอก็มีขลุ่ยอู้ นะครับขลุ่ยอู้เป็นขลุ่ยที่มีเสียงต่ำที่สุดนำซออู้ กองทัดที่มีเสียงดังก็ตัดออกก็ทำเป็นกองตะโพนมาแทนนะครับอันนี้ก็คือวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นั่นเองสิ่งที่สำคัญก็ใช้ประกอบละครดึกดำบรรพ์ละครดึกดำบรรพ์ก็มีเห็น เดี๋ยวนี้ก็จะหาดูยากแล้วนะครับลักษณะพิเศษของละครดึกดำบรรพ์ก็คือตัวผู้แสดงรำเองร้องเองนะครับต่อมาครับในสมัยรัชกาลที่หก นะครับรัชกาลที่หกก็เกิดอะไรหลายๆอย่างนะครับโดยที่เด่นชัดเราก็จะทราบว่าอังกะรุงได้เข้ามาในสมัยรัชกาลที่หก โดยการนำของหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงนะครับนำแบบอย่างเครื่องดนตรีมาจากชวาหรืออินโดนีเซียนั่นเองนะครับเป็นเขาเรียกว่าอังกะรุงนะครับนำมาหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็นำมาประดิษฐ์ให้เป็นเจ็ดเสียงก็สามารถบรรเลงเป็นเพลงไทยได้นะครับจนถึงมาปัจจุบันนี้ก็ ทำให้อังกะลุงของเรานะครับมีหลายอย่างอย่างเช่น อังกะลุงที่ผู้เล่นคนเดียวสามารถจับได้สองมือ แล้วก็อังกะลุงลาวก็สามารถเล่นได้นะครับ ก็มีวงเครื่องสาย ที่เป็นเครื่องสายผสมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสายผสมขิม เครื่องสายผสมไวโอลิน เครื่องสายผสมเปียโน เครื่องสายผสมออร์แกนนะครับ เป็นเครื่องดนตรีของตะวันตกนั่นเอง นะครับนี่ก็เป็นวงเครื่องสายตะวันตก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก่อนมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยครับสมัยรัชกาลที่เจ็ดพระองค์ท่านก็ทรงสนพระทัยในเรื่องของการดนตรีไทยมากนะครับ พระองค์ท่านก็สามารถทรงซออู้ได้นะครับ ยังไม่พอพระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงไว้ทั้งหมดสามบทเพลงด้วยกันนะครับ บทเพลงที่หนึ่งพระองค์ท่านทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงที่ชื่อว่าโหมโรงคลื่นกระทบฝั่งนั่นเองสามชั้นนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ก็ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงเขมรละอองค์เถา นะครับ แล้วก็เพลงราตรีประดับดาวเถานั่นเองนะครับเขมรละอองค์เถาก็ทรงพระราชนิพนธ์มาจากเพลงเขมรเอวบางสองชั้นนะครับ ส่วนเพลงราตรีประดับดาวเนี่ยก็ขยายมาจากเพลงมอญดูดาวสองชั้นนะครับ อันนี้ก็คือในสมัยรัชกาลที่เจ็ดพอหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยนะครับ โดยของคณะราษฎรการดนตรีไทยก็ยังคงสภาพไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ ดนตรีตะวันตกก็เข้ามามีบทบาทอยู่ในประเทศไทยนะครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่แปดที่เก้าจนถึงปัจจุบันนี้ก็ขอพูดเป็นภาพรวมนะครับ ก็เกิดวงดนตรีที่ ของดนตรีสากลเนี่ยนะครับมาบรรเลงกับดนตรีไทย หรือเรียกว่าในรูปแบบของ contemporary นะครับ contemporary ก็คือเล่นแบบผสมผสานที่ยังกว่านั้นนะครับ โดยการนำของท่านครูประสิทธิ์ถาวรนะครับ ได้พัฒนาวงดนตรีไทยแบบมหึมาแบบยิ่งใหญ่นะครับ รวมแบบระนาดแบบหลายสิบรางนะครับ เครื่องดนตรีหลายชิ้นเข้าด้วยกันนะครับ เรียกว่าวงมหาดุริยางค์ไทยนั่นเองนะครับ ที่เล่นมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็โดย โดยที่เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ ก็ยังทรงสนพระทัยในเรื่องของดนตรีนะครับ ที่มีคุณูปการที่สำคัญเป็นบุคคลสำคัญในตอนนี้ก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ ก็คือกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระทัยในเรื่องของดนตรีทรงพระราชทรงพระนิพนธ์บทเพลงไว้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ทรงเครื่องดนตรีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ส่วนเพลงที่ ติดหูคนไทยมาถึงปัจจุบันนี้นะครับของสมเด็จพระเทพนะครับ ก็คือบทเพลงพระราชบทเพลงพระนิพนธ์เพลงส้มตำนั่นเองนะครับบทพระนิพนธ์เพลงส้มตำนะครับ ที่คนร้องคนแรกก็คือ เป็นดารานักร้องลูกทุ่งนะครับ ที่ชื่อว่าอะไรฮะ ที่ชื่อว่าพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับพุ่มพวงดวงจันทร์ นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาถึงที่สุดนะครับ ของสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ มีหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็มีวงดนตรีที่ เกิดขึ้นอีกหลายประเภทนะครับ เราก็จะไปพูดกันอยู่ในเรื่องของวงดนตรีไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ตอนนี้ก็ ขอจบในเรื่องของประวัติดนตรีไทยนะครับ ทั้งสี่สมัยนะครับ ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรี แล้วก็รัตนโกสินทร์นะครับ ก็ขอจบบรรยายเรื่อง ประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ อ่า เกร็ดน่ารู้เกร็ดความรู้นะครับที่เพิ่มเติม วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็จะพูดถึงบุคคลสำคัญที่เกี่ยวกับด้านดนตรีไทย หรือเรียกว่า คีตกวีห้าแผ่นดิน ท่านก็บอกว่าคีตกวีห้าแผ่นดิน เราจะพูดถึงคุณครูมนตรีตราโมทนะครับคุณครูคุณครูมนตรีตราโมทนะครับ ท่านอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ อยู่ที่ติวานนท์นั่นเองนะครับ บ้านของท่านครูมนตรีก็ชื่อว่าบ้านโสมส่องแสงนั่นเองนะครับโสมส่องแสงก็คือเป็นชื่อบ้านแล้วก็เป็นชื่อเพลงที่พ่อมนตรีตราโมทครูมนตรีตราโมทเนี่ยได้ประพันธ์ขึ้นนะครับ จากเพลงลาวดวงเดือนนั่นเอง นะครับ ก็จะมาสอดคล้องกับ ในเนื้อหาของที่ลูกๆม ห้า ได้เรียนกันก็คือเพลงลาวดวงเดือนนะครับ เป็นเพลงพระนิพนธ์ในกรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมนั่นเองนี่คือเพลงลาวดวงเดือนนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับครูมนตรีก็คือครูมนตรีตราโมทนำเพลงลาวดวงเดือนสองชั้นนี่นะเอาแต่งขยายขึ้นนะขยายขึ้นเพลงอะไรขยายขึ้น ขยายขึ้นจากเพลงลาวดวงเดือนเพลงลาวดวงเดือนก็ไพเราะอยู่แล้วแล้วก็ความยาวอยู่แล้วพอขยายขึ้นก็โอ้มันเพิ่มขึ้นอีกนะเพิ่มขึ้นนี่ยังไม่พอพอเพิ่มขึ้นแล้วก็เปลี่ยนชื่อจากลาวดวงเดือน อ่ะเปลี่ยนชื่อจากลาวดวงเดือนมาเป็นโสมส่องแสงนะครับ แต่งขยายขึ้นเป็นสามชั้น แล้วก็ตัดทอนมาเป็นชั้นเดียวนั่นเองส่วนประวัติลาวดวงเดือนหรือว่าไงครับ ก็ พระองค์ท่านเนี่ยนะไปที่เชียงใหม่นะครับ ก็ไป ไปไปหาอ่า อ่ามีความเกี่ยวข้องกับหม่ำจกมกไหมนะครับหม่ำจกมกที่บอกว่าเมียอยู่เชียงรายอันนั้นเอาไม่อันนั้นคนละอย่างนะครับอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไปที่เชียงใหม่นะครับ ก็ไปรักสาวเหนือคนหนึ่งนะฮะก็บางทีก็เขาบอกว่าเป็นเจ้าหญิงชวนชื่นนะครับ ก็ไปหลงรัก พอหลงรักแล้วก็วันใดวันหนึ่งมีวันหนึ่งจะต้องเดินทางกลับมาที่กรุงเทพกลับมาที่เมืองหลวง ก็จะต้องจาก เจ้าหญิงชวนชื่น ก็ ทำยังไงล่ะครับ ทำยังไงได้ ก็ไม่สามารถพูดอธิบายอะไรได้ ก็เลยต้องแต่งออกมาเป็นเพลงนะครับ พรรณนาเป็นเพลงเป็นเนื้อเพลงนะครับ ก็แต่งมาเดินทางมาด้วยความเศร้าโศกเสียใจนะครับ ก็ที่เป็นเนื้อเพลงมานะครับ แต่งมาบนเกวียนนะเนาะบางทีเขาก็เรียกว่าเพลง ลาวดำเนินเกวียนนะครับ ก็เรียกเป็นหลายๆชื่อนะครับแต่เนื่องด้วยเนื้อเพลงของลาวดวงเดือนมีเพลงคำว่าดวงเดือนเยอะก็เลยจึงเรียกว่าเป็นเพลงลาวดวงเดือนนะครับ ส่วนประวัติอีกยิบยิบย่อยๆอีกเยอะแยะมากมายก็เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ YouTube นะครับ สามารถเข้าไปศึกษาค้นหาได้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เหมือนที่เรามาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ถ้าใครอยากทราบอะไรก็ติดต่อมาตรง ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ชื่อเว็บได้ขึ้นอยู่ตรงด้านล่างของนักเรียนแล้วนะครับ ใครสงสัยอะไรก็ติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เราก็เจอกันไว้เท่านี้นะ โอเคครับ